How to เขียน Journal Journal คืออะไร มีประโยชน์ยังไง ทำไมต้องเขียน ใครที่ติดตามแพรมาสักพักหนึ่งแล้วก็จะเห็นว่าแพรทำคลิปที่เกี่ยวกับ how to ค้นหาตัวเองด้วยการเขียน journal มาแล้ว สามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ค่ะ ส่วนในวิดีโอนี้เราจะลงลึกไปอีกถึงประโยชน์และหัวข้อแยกย่อยนะว่าเราควรจะเขียนอะไรลงไปบ้าง มาดูความหมายของคำว่า journal กันก่อนว่าจริงๆแล้วมันหมายความว่าอะไร ความหมายของการ journal สำหรับแพรเนาะ มันเป็นการจดบันทึกสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องราวส่วนตัวของเรา ซึ่งแตกต่างจาก Diary Diary คือการจดเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวัน ทั้งนี้ทั้งนั้น Journal รวมไปถึงการจดเรื่องราวของแต่ละวันด้วย แต่จะมีเรื่องราวของ feeling เรื่องราวของสติเข้ามาร่วมด้วย อย่างเช่น มันจะมีวันหนึ่งที่เป็น bad day เนาะ สมมุติมันมีคนมาทำให้แพรรู้สึกโกรธ วันนั้นแพรจะกลับมาเขียน journal แล้วนะคะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันทำให้เรารู้สึกยังไง เหตุการณ์ครั้งนี้มัน trig สมอง trig อารมณ์เรายังไง และเรารับมือมันไปยังไง และสิ่งที่เราคิดว่าเราจะรับมือมันได้ดีขึ้นในอนาคต ถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์เดิมๆซ้ำ ในวิดีโอนี้แพรจะมาบอกไอเดียในการจด journal เนาะ ถ้าเกิดใครอยากรู้ how to ความเป็นไปความเป็นมาของการจด journal เนี่ย ให้กลับไปดูคลิปเดิมที่แพรเคยทำไว้นะ การจด journal ของแพรเนี่ยก็จะแบ่งเป็น สาม part ด้วยกันนะ part แรกจะเป็นการเขียนจดหมายค่ะ part ที่สองจะเป็นการดำดิ่งลงไปเพื่อรู้จักตัวเองเนาะ part สุดท้ายก็จะเป็น part ของ self love เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ part แรกจะเป็นการเขียนจดหมายถึงบุคคลบางคน มาดูกันว่าแพรเขียนถึงใครบ้างเนาะ คนแรกที่แพรเขียนก็จะเป็นตัวเอง ตัวเองเนี่ยก็จะเป็นตัวเองในอดีต ตัวเองในปัจจุบันแล้วก็อนาคตบอกเขาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนี้มันคืออะไร เรียงลำดับเหตุการณ์เหมือนเรากลับไปคุยกับตัวเองในอดีต แพรย้อนไปจนถึงตัวเองในวัยอนุบาล วัยที่เราไปประกวดร้องเพลง แต่งชุดเดินขบวนพาเหรดกีฬาสีอะไรแบบนี้ค่ะ เราก็กลับไปแล้วก็เขียนจดหมายถึงเขา ว่าเราคิดถึงเขา เรารักเขา เรารู้สึกว่าเอ่อเขาเป็นคนที่สดใสร่าเริง เป็นคนที่มีพลังงาน positive มากๆเลยนะ อะไรแบบเนี้ย แล้วก็เขียนถึงตัวเองในมัธยม แพรก็อาจจะเขียน ในส่วนที่เรากำลังเรียนต่อเรากำลังค้นหาปลายทางของชีวิตของเรา เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงหัวเรี่ยวหัวต่อเนาะเราก็เขียนจดหมายย้อนไปว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่แล้วก็เหมือนบอกเขาว่าไม่ต้อง worry ท้ายที่สุดแล้วเธอจะเข้มแข็งอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวเองณปัจจุบันเนาะบางทีการที่เราได้คุยกับตัวเองบ้างณปัจจุบันมันทำให้เราได้กลับมาสำรวจ ความคิดความรู้สึกของตัวเอง สถานะที่เป็นอยู่สิ่งที่เราเป็นอยู่มันคือสิ่งที่เราต้องการแล้วหรือยังแล้วก็ตัวเองในอนาคตเราอยากบอกอะไรก็เขียนไปเลย ซึ่งแพรเขียนเยอะมากนะคะ สองสามหน้าเขียนไปเลยในสิ่งที่เราอยากบอกตัวเองเนาะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกทุกคนที่ดูคลิปวิดีโอของแพรอยู่มาณจุดประสงค์ที่ อยากเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเราจงช่วยส่งเสริมกัน ไม่มีอะไรผิดถูกเลยใน channel ของแพรนะคะ ต่อมาแพรก็จะเขียนถึงคนที่ทำร้ายเรา ไม่ว่าจะเป็นทางร่างกายทางจิตใจหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกเจ็บปวดนะ บางทีอาจจะเป็นคนที่เขาทิ้งเรา อาจจะเป็นแฟนเก่าหรือใครก็ตามที่ทำให้เราเจ็บปวด อาจจะเป็นคนในครอบครัวนะ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่ผ่านมาที่เรารู้สึกเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นการเจ็บปวดทางอารมณ์จิตใจร่างกายทุกอย่างเลย ให้เราเขียนอธิบายลงไปเนาะว่า ความรู้สึกเราที่ได้รับการเจ็บปวดนั้นนะมันเป็นยังไง แพรก็มีการเขียนถึงคนที่เขาทำให้เราเจ็บปวดแล้วท้ายที่สุดแพรก็เขียนบอกเขานะว่าตอนนี้เราไม่ได้โกรธแล้วนะ เราให้อภัยเธอแล้วนะ เราแค่ไม่เข้าใจนะ ตอนนั้นทำไมเธอทำอันนี้ ใส่ฉันแค่นั้นเอง เป็นการกลับไปเข้าใจคนที่เขาทำร้ายเรา คนที่เขาทำให้เราเจ็บปวด แล้วก็ เป็นการที่เรากลับไปเข้าใจตัวเองด้วยว่าตอนนั้นทำไมเราถึงเจ็บปวดกับเหตุการณ์นี้ ต่อมาแพรก็จะเขียนถึงคนที่ จากไป ไม่ว่าจากเป็นหรือจากตายนะคะ เราก็อธิบายไปเลยค่ะ อย่างเช่นพ่อของแพรเสียไปโดยที่เรายังไม่ได้คุยกันน่ะ แพรก็เขียนไปนะคะว่าแพรรู้สึกยังไง แล้วก็คนที่บางทีเราหายไปจากชีวิตเขา ก็คือเขาก็หายไปจากชีวิตเราอยู่ดีเขาก็หายเป็นคนที่ทำให้เรางงๆงงๆเราก็เขียนอธิบายไปเลยว่าเรารู้สึกยังไงนะคะ ต้องอิงความรู้สึกที่แท้จริงของเรา การเขียน journal เนี่ยเราจะต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง และกฎข้อหนึ่งที่แพรพูดไว้ในวิดีโอก่อนหน้านี้นะ สมมติที่เราจด journal อย่าให้ใครอ่าน อย่าให้ใครเปิด เพราะ มันคือเรื่องส่วนตัวของเรา เขาควรเคารพ และเราควรจะเก็บเรื่องส่วนตัวของเราไว้เป็นเรื่องส่วนตัว บางทีมันไม่จำเป็นต้องบอกทุกคนที่เกี่ยวกับเรา ให้เราเลือกนิดนึงว่าใครคู่ควรกับ ความจริงหรือสิ่งที่เราจะบอก คู่ควรกับเวลาที่เราใช้เวลามาบอกมานั่งบอกเขาเนาะ คิดนิดนึง ต่อมาเนาะก็จะเป็น future partner เป็นสามีแฟนในอนาคต คือแพรก็บอกเขาไปเลยว่าตอนนี้ไปทำอะไรอยู่รู้สึกเหงาหรือว่า อะไรไหมรู้สึกอย่างนั้นอย่างนี้บอกเข้าไปทุกอย่างเลยนะคะ ในช่วงที่แพรอกหักเนาะแล้วแพรก็รู้สึกเจ็บ แพรก็เริ่มเขียนเอ่อ journal แล้วแพรก็บอก คนที่จะมาเป็นสามีภายในอนาคต คนที่จะมาแต่งงานและใช้ชีวิตร่วมกันเนาะแพรก็บอกเขาว่า ตอนนี้เราแบบอกหักนะ เรารู้สึกเจ็บปวดมากๆ แต่เรารู้ว่า เขาคือคนที่ไม่ใช่ และเรารู้ว่า เธออยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ วันหนึ่งเราอาจจะต้องได้พบกัน คงจะเป็น the best version ของฉันเพื่อกันและกันแล้วแหละ และฉันก็หวังว่า เธอจะเป็น the best version ของเธอเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะพิมพ์อะไรเขียนอะไรลงไปเนาะ part ที่สองก็จะเป็นการรู้จักตัวเองในขั้น deep หรือภาษาอังกฤษก็คือ self discovery นั่นเองค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะต้องถามคำถามตัวเองที่เป็นคำถามที่สำคัญ ตัวเองคือใคร ตัวเองต้องการอะไร เช่นคำถามที่แพรนำมาเป็นตัวอย่างในวันนี้ก็คือ สาม ข้อที่ทำให้เราไม่ได้เป็น better version เราก็เขียนออกมาเลยว่ามีอะไรบ้าง อาจจะเป็นการที่เรา low self esteem เราไม่มั่นใจในตัวเอง หรืออาจจะเป็น บางคนเนาะครอบครัวดึงรั้งหรือคนรักหรือตัวเราเองนี่แหละที่ดึงรั้งไว้ก็เขียนอธิบายมันออกมาด้วยความจริงใจซื่อสัตย์กับตัวเองเนาะ ต่อมาก็อาจจะเป็นคนที่เราไม่อยากเป็นแล้วก็อธิบายมาเลย ส่วนตัวเนี่ยแพรไม่อยากเป็นคนที่ไม่มี self esteem แพรไม่อยากเป็นคนที่ ไม่มีการวางแผนทางการเงิน แพรไม่อยากเป็นคนที่ไม่มีเงิน แพรอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ และเป็นคนที่ เหมือนดูแลครอบครัวดูแลแม่ได้ สามารถพาแม่ไปกินข้าวโดยที่เราไม่ต้อง เปิดดูราคาอาหารได้ แพรต้องการแบบนั้น แพรต้องการสิ่งที่มาทำให้ครอบครัวเรามีความสุข ให้ตัวเรามีความสุข แล้วก็แบ่งปันให้กับคนอื่น นี่คือสิ่งที่แพรอยากเป็น แพรอยากเป็นคนที่ inspire คนอื่น แพรอยากเป็นคนที่ให้พลังบวกกับคนอื่น แล้วก็ คนอื่นก็จะให้พลังบวกกับเรากลับมา ต่อมาก็อาจจะเป็นสังคมที่เราไม่ต้องการเนาะ เป็นสังคมเพื่อนครอบครัวที่เราไม่ต้องการ ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงครอบครัวเนี่ย มันก็อาจจะมีบางครอบครัวที่เป็น toxic แล้วก็ healthy ถ้าไม่สามารถใช้ประสบการณ์ตัวเอง หรือใช้สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเองตัดสิน ใครได้ อันนี้ไปคิดเองนะคะว่ามันคือสิ่งที่ตัวเองต้องการ สิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขไหม เพราะท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องกลับมาอยู่กับตัวเองเนาะ อันนี้พูดจากใจคนที่สูญเสียคนในครอบครัวไปแล้วนะคะ ต่อให้ครอบครัวดีหรือไม่ดีหรือแย่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้น ท้ายที่สุดเราก็ต้องจากตายถ้าไม่จากเป็น เพราะฉะนั้นคนที่เราควรจะแคร์และคนที่เราควร จะกลับมาถามมาดูแลมากที่สุดก็คือ ตัวเราเอง แพรคิดว่าถ้าเกิดตัวเราเนี่ยยังจมน้ำอยู่ยังเอาตัวไม่รอดอะ เราจะไปช่วยใครได้ ไปช่วยก็ว่ายน้ำไม่เป็นทั้งสองคนก็คือจมทั้งสอง บางที mental เราอาจจะยังไม่ดีนะช่วงขณะนั้น ความรู้สึกของเรามันอาจจะยังไม่ดี บางทีเราอาจจะต้องแยกห่าง แล้วก็ทำ detach สักครู่ ถ้าเกิดใครดูวิดีโอ detachment นะคะ ศิลปะของการตัดขาดเนี่ยก็จะรู้เนาะ มันไม่ใช่ว่าการ detach การตัดขาดคือการ giving up ไม่ทำแล้ว ไม่เป็นแล้วเลิกเป็นแล้วลูก หรือว่าคนในครอบครัวเลิกเป็นแล้ว มันบางอย่างมันไม่สามารถเลิกได้ แต่บางทีเราก็จะต้องกลับมาฮีลใจตัวเองฮีลร่างตัวเองก่อน ก่อนที่จะกลับไปเผชิญหน้ากับความเป็นจริงต่อไป แล้วก็แก้ไขในสิ่งที่มันเกิดขึ้น อันไหนแก้ได้ก็แก้ อันไหนแก้ไม่ได้ก็ต้องหาทางออกอื่นเนาะ ใน part ที่สองเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าเราเป็นใครต้องการอะไร อยากได้อะไรในชีวิต อยากมีอะไรในชีวิตเนาะ ใน part นี้มันก็ทำให้แพรเนี่ยค้นพบตัวเอง ว่าท้ายที่สุดของชีวิตแล้วสิ่งที่แพรต้องการจริงๆเลยมันมันมีอะไรบ้าง แพรก็ list มาแบบว่าเป็นข้อๆ แล้วก็ใช้ปากกาไฮไลท์ไว้นะคะ ในสิ่งที่เราคิดว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนเนาะ เดี๋ยวแพรจะแชร์ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนได้มีไอเดียในการเขียนเรื่องราวของตัวเองแล้วกันเนาะ ซึ่งแพรเขียนไว้ว่าแพรเนี่ยอยากมีไลฟ์สไตล์อยากมีชีวิตที่ไม่เร่งรีบ แพรเคยเป็นมาในสมัยที่อยู่กรุงเทพนะคะ ที่ทำงานในออฟฟิศแล้วก็ใช้บัตรตอกนะคะ เช้ามาก็คือรอรถไฟฟ้ารอเรือแล้วก็ใช้บัตรตอกเข้างานขึ้นไปแล้วก็เย็นก็คือลงมาคือชีวิตวนลูปนะคะ แล้วก็ไปรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยแพรรู้สึกว่าไม่ต้องการชีวิตแบบนั้นเลย ต่อให้มันทำเงินได้เยอะ แพรก็ไม่ต้องการชีวิตแบบนั้น แพรรู้สึกร่างกายมันแย่ สภาพจิตใจก็แย่มากนะ ตอนที่แพรทำงานออฟฟิศเนาะ แพรก็เลยรู้ตัวเองเร็วหน่อย เพราะว่าแพรลองอะไรมาเยอะเหมือนกัน ข้อต่อมาเนาะ ท้ายที่สุดคนเรามันก็ต้องมีที่อยู่อาศัย มันต้องมีบ้าน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือความฝันของแพรเหมือนกัน คือแพรอยากมีบ้านเป็นของตัวเอง เพราะบ้านมันคือปัจจัยสี่เนาะ เราจะมาบอกว่าไม่ต้องซื้อบ้านก็ได้ หรือไม่ต้องมีที่อยู่หรือเช่าอยู่ก็ได้ ให้เราคิดถึงอนาคตในตอนที่เราไม่มีแรงทำงาน ไม่มีแรงหาเงินไปผ่อนค่าบ้านแล้ว เราจะมีชีวิตแบบไหน เราจะอยู่แบบไหน ซึ่งเรื่องราวแบบนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตแพรเนาะ ท้ายที่สุด in the end of the day แพรจะต้องมีบ้านเป็นของตัวเอง นั่นคือสิ่งที่เป็นเป้าหมายของแพร ซึ่งพอเราตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ย เราจะสามารถปัดตกสิ่งที่มันไม่ตรงกับเป้าหมายเราได้ แล้วก็มีอันหนึ่งที่แพรไม่บอกละกัน เพราะอันนี้มันเป็นแผนทางธุรกิจของแพรเนาะ แต่ว่าแพรโชว์ให้เห็นเนาะ เป็นสีเขียวที่แพรใช้สีขีดไว้ก็คือสิ่งที่สำคัญนั่นเอง เป็นสิ่งที่แพรอยากจะทำในบั้นปลายชีวิตในอนาคตอาจจะเป็นปีหน้า สองปีหน้า สามปีหน้า หรือว่าภายในห้าปีอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้มันก็เกิดขึ้นเนาะ แล้วแพรก็ได้รับ พูดยังไงดีอะ แพรได้รับ นักลงทุนนะคะ เหมือนเขาสนใจในโปรเจกต์ของเราเนาะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี ในคลิปวิดีโอต่อๆไปแพรจะมาแชร์เรื่องราวที่แพรเขียนลงในสมุดนี้แล้วมันเกิดขึ้นจริงๆ อาจจะเป็น part ของการแชร์เรื่องของกฎแรงดึงดูดแล้วกันเนาะ เพราะมันเกิดขึ้นจริงๆ รู้ไหมว่าทำไมมันเกิดขึ้น เพราะสิ่งที่แพรเขียนลงไปเนี่ย มันทำให้เราโฟกัสแค่สิ่งที่เราต้องการจริงๆ สิ่งไหนที่มันไม่ใช่อ่ะ เอาตรงๆนะ แพรไม่สนใจไม่แคร์เลย เพราะมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้อยากได้มันในชีวิตของเรา มันเลยทำให้สิ่งที่เราเขียนลงไปในสมุดเนี่ย เกิดขึ้นเร็วกว่าปกติ เรียกได้ว่าสิ่งที่แพร manifest แล้วกันเนาะ มันเกิดขึ้นแล้ว เดี๋ยวมาแชร์แล้วกันเนาะ part สุดท้ายก็จะเป็น part ของการรักตัวเองหรือ self love นั่นเองค่ะ ถ้าเราอยากจะ journal ในเรื่องของ self esteem self love เราจะต้อง เขียนใน part นี้ให้ได้ดีเนาะ อย่างเช่นตัวอย่างหัวข้อที่แพรยกมาเนาะ อาจจะเป็น สาม วิธีที่ทำให้เรามีเงินเพิ่มขึ้น ซึ่ง self love ของแพรเนี่ย แพรคิดว่าการที่เรามีเงิน มันคือ self love การที่เรามีความสามารถในการจ่าย ไม่จำเป็นต้องเป็น เศรษฐีหรือมหาเศรษฐีนะคะ แค่เรามีอำนาจในการจ่ายเงิน อยากกินอะไรได้กิน อยากไปไหนได้ไป อยากซื้อของให้พ่อให้แม่ได้ซื้อ อยากซื้อเสื้อ ซื้อผ้าซิ่น ซื้อผ้าถุงให้ยายแพรก็ได้ซื้อ และนี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดที่แพรอยากจะมาแชร์กันในวันนี้เนาะ ส่วนในวิดีโอหน้าแพรจะมาแชร์ประโยชน์ของการจด journal ว่ามีอะไรบ้าง ไว้ติดตามกันในวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคย ขอให้ทุกคนเป็น the best version ของตัวเอง เป็นเวอร์ชันที่ตัวเองรักภูมิใจ และแฮปปี้มีความสุขในทุกๆวันค่ะ วิดีโอนี้ไปเลยค่ะ